คือผ้าเนี่ยมันมีการบอกว่าเอ๊ะมันแอนนาก็ให้รางวัลคนเจอผ้า ท่านอดีตสสก็ให้รางวัลคนเจอผ้ามีการพูดถึงเรื่องผ้าเยอะมากแล้วประมาณ ปลายเดือน มีนา ก็มีคนคนหนึ่ง เป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ติดต่อไป ทางไลน์ ซึ่งเอ๊ะเขาก็งงว่าทำไมคนไม่ได้รู้จักกันมันมีไลน์ได้แล้วก็ก็พูดถึงเรื่องหลักฐาน อะไรประมาณนี้แล้วก็ มีการขอที่อยู่กันแล้วก็ ส่งผ้ามาให้ วันที่ยี่สิบเก้า เดี๋ยว จำไม่ได้ นะ พอดีหลักฐานเราที่ส่งก็มีไฟล์คลิปวิดีโอ เดี๋ยวไว้อ่ะวันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเก้า เวลาไทย สิบสามจุดห้าสาม เวลาชิคาโกมันจะ มันจะเป็นเที่ยงคืนกว่าคือถ้ามันเป็นหน้าหนาวมันต้องบวกสิบสามถ้าเป็นหน้าร้อนบวกสิบสองชั่วโมง มันก็จะมีวิดีโอไฟล์ความยาวหนึ่งนาทีสี่สิบสองวินาทีเป็นการ สนทนา ระหว่างผู้ส่งกับผู้รับ อืมแล้วก็มีการอันนี้คือผู้ส่ง ผลไม้ชนิดหนึ่ง อืม แล้วก็แล้วก็หลังจากนั้นพอวันที่ห้าเมษา พอผ้าไปถึง ทางบังแจ็คเขาก็ได้ไลน์บอกผู้ส่งว่าถึงแล้วนะ หลังจากนั้นอีกประมาณสิบห้านาทีก็มีคนทัก บังแจ็คว่าอ๋อได้ผ้าแล้วเหรออะไรประมาณนี้ภายในสิบห้านาทีแล้วก็มีการ เดี๋ยวขอให้ไลฟ์สดกันนะอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีการตามทนายท่านหนึ่งมาเขาก็มาจากศาลก็ รีบมาเนี่ยก็มีการไลฟ์สด ไลฟ์สดก็ความยาวเจ็ดนาทีสามหกวินาที ก็มาของของผู้สื่อข่าว อันนี้ของอมรินทร์เนี่ย น้องใช่ไหม อมรินทร์เป็นไหนโลโก้ข้างล่างเนี่ย อ่ะคุณคือผู้โชคดีเป็นพยานศาล <laughs> ไม่พูดเล่นพูดเล่น อ่า ก็หลังจากนั้นก็เสร็จละพอหลังจากไลฟ์เสร็จเสร็จเขาก็ถ่ายรูปผ้า ปึ๊บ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 ถ่ายรูปผ้า อืม ทีนี้ตอนนั้นน่ะที่มันมีปัญหาก็เพราะว่า เขา บังแจ็คเขาไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งผ้าเขาเห็นแค่หน้าอย่างเดียว เขาก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าคนคนนี้เป็นใครอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอผมแล้ว ผมก็ให้ทีมสายลับ ไป ดูว่ามาได้ยังไง ไปไล่ดูก็ได้ภาพประมาณยี่สิบกว่ารูปซึ่งมีหลักฐานว่าเป็นคนคนเดียวกัน แล้วก็ พอเรารู้คนแล้วใช่ป่ะก็ รู้ชื่อคนรู้อะไรก็ทางนี้เขาคงเช็คทาง บัตรประชาชนแล้วก็เช็คการส่งของต่างประเทศอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งก็เดี๋ยวทาง ดี เอส ไอ คงไปอะไรกันต่อ เอออันนี้จบจบเรื่องผ้าละหนึ่งจังหวะ เออ โทรศัพท์ใช่ใครเป็น มือถือเนี่ย ซิม ประเทศไทย เดี๋ยวผมไอ้นั่นนิดนึง คือคือผมไม่ได้ผมไม่ได้เอาข้อมูลจาก ดี เอส ไอ นะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าผมเอาข้อมูลจาก ดี เอส ไอ เดี๋ยวว่าจะเป็นว่าเรา ไปเอาข้อมูลเขาอะไรมาอะไรอย่างเงี้ยนะจากการสืบในทางลับตั้งแต่แรกอ่ะ ก็คือ เมื่อตอนเกิดเหตุใหม่ๆเราจะไปขอจ่ายตังค่ามือถืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันมีเงินติด <laughs> ค้างอยู่อะไรเงี้ยติดสัญญาอยู่ ก็มือถือเครื่องนี้อ่ะ iPhone สิบสาม Pro เนี่ย ทางฮิปโปจากการที่ไปคุยตอนนั้นนะที่ที่ไปคุยบ้านแอนนาอะไรแบบนี้ ก็มีแอนนามีฮิปโปมีพุดเดิ้ลขออนุญาตพูดชื่อไปเลยแล้วกันนะ พูดที่ห้องพระใครพูดต่อหน้าพระใครโกหกก็รับไป รับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปเต็มๆมีสายมูมีอะไรเยอะแยะไปหมดเลยในห้องนั้นแล้วก็มีแป้งแล้วก็มีแม่สีตังอะไรด้วยผมก็ถามว่า iPhone น่ะยังไงยังไงเขาบอกว่าอ๋อ iPhone เป็นผ่อนเป็นรายเดือนเป็นแพ็กเกจ นะคนที่เล่าผมฟังก็นั่นแหละก็ในในนั่นนะเพื่อนเขาก็บอกว่าไปซื้อกันที่เซ็นทรัล ลาดพร้าวช็อปแล้วก็เป็นยังติดสัญญาอยู่อะไรอยู่อะไรประมาณเนี้ยซึ่ง iPhone สิบสาม Pro เนี่ยมันก็ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ เนาะ อีมี่เนี่ย ตัวเลขสองตัวแรกจะเป็นเลขอะไรอ่านดิ สามห้า สามห้าก็คือของที่ไทยแล้วก็มีสามเก้าหกหกแล้วก็มีต่อแต่ว่าคงไม่บอกนะเลขนี้ก็คือว่า iPhone มันก็จะมันก็จะต่างกับ iPad iPad ก็มี iPad แบบ ใช้ซิม iPad ไม่มีซิมใช่ปะ ถ้า iPad ไม่มีซิมนี่มันจะเป็น serial number serial number มันจะมีตัวอักษรด้วย อย่างตัวอย่างหนึ่งตำแหน่งอะถ้าเป็นตัวเลขก็ศูนย์ถึงเก้าใช่ไหมแต่ตัวอักษร A A ถึง Z มันจะมันจะได้เยอะกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเป็น serial number มันจะสั้นกว่า อ่าอันนี้ซึ่ง มันตัวเนี้ยมันก็จะมีการผูกติดอยู่กับทาง iCloud ซึ่งเขาเสียเป็นรายเดือน มันก็มีการ คือตอนนั้นตอนเนี้ยก่อนที่จะไปผมก็ได้ได้กลิ่นไม่ค่อยดีแล้วล่ะ ตอนจะไปก็มีการจะยกเลิกเที่ยวบินแล้วในวันเสาร์แต่ก็อ่ะ ไปก็ไปเพราะอย่างน้อยมันได้ไอคาได้ iCloud ของแท้ แล้วก็ได้ไปติดต่อที่ Google หรือ Google Map ด้วย ส่วน อีมี่นี่มันก็มันก็แปลกๆมันก็เอ๊ะเพราะว่าผมยังไม่เห็นอีมี่ของ ของทางบังแจ็คตอนนั้นผมเห็นแต่ เอ่ออีมี่ที่เป็นของซิม อเมริกาซึ่งนั้นไม่เหมือนกันแต่อีมี่ของนั่นผมไม่เห็น นะ ก็ก็เราก็ไม่รู้แล้วก็อยากเราก็ ก็ต้องไปอ่ะ ทีนี้พอไปถึงโน่นผมก็ไม่ได้จับเครื่องอะไรเลยเพราะไม่อยากให้มีลายนิ้วมืออะไร แต่ iCloud มันโอเคไง iCloud มันโอเค iCloud มันสองเทราไบต์อ่ะมันได้ข้อมูลมากกว่า iPhone เยอะแยะซึ่งตัว iCloud นี่มันจะมันตั้งแต่ก่อนที่น้องเขาจะ จะซื้อโทรศัพท์เครื่องนี้อีกมันตั้งแต่ของเก่ามันก็จะมีตำนงตำนานอะไรใน ในนั้นเยอะแยะผมก็ไม่อยากรับรู้อะขี้เกียจเดี๋ยว พอมาเรารู้เราต้องมาเป็นพยงพยานก็ฟ้องอะไรอะไรกันก็ก็เลยโอเคผมก็ถ่ายรูปหน้าจอ แค่นั้นแค่แค่ตอนที่เขาคลิก ไม่แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากมาย อ่าเพราะฉะนั้นผมก็ ผมก็ไม่ได้ อ่ะอันนี้ก็คือลักษณะตัวอย่างของ รูปหน้าจอนะ เออ ซึ่งเราก็โอเคอ่ะเราก็ดูหน้าหลังใช่ไหม อืม อ่ะอันนี้เรื่องอย่างของรูปหน้าจอตอนนั้นผมไม่ได้จับผมไม่ได้สัมผัสก็สไลด์ดูแล้วก็เห็นรูป อะไรเยอะแยะไปหมด
ช้าๆไม่ได้เดี๋ยวมันมีรูปภาพอะไรที่แบบไม่ดีอ่ะ
อ่ะมันมีภาพภาพไม่ดี
คือคือเดี๋ยวมันมีรูปภาพอะไรที่อ่ะขึ้นไปนิดนึง
อ่าไม่ดีด้วย
เอาเอาเอาวันที่ยี่สิบสี่ดิ
อ่า แล้วก็ดูยี่สิบสี่
เอาวันที่ยี่สิบสี่ที่ไป
เออแล้วก็เห็นละไอ้ครับ
กู้มาใหม่ฮะอย่างอื่นไม่เป็นไรอย่างอื่นไม่ไม่ไม่ซีเรียสไง
เออ นะ
อ่ะ
เออมันก็จะมีอะไรอยู่เยอะแยะ
เอาวันที่ยี่สิบสี่ที่ว่าเป็นไอ้นั่นสุดท้ายอ่า
อืม
อันนี้รูปที่เคยแคปหน้าจอส่งให้พี่นะ
อ่า
อืม
อ่ะ รูปนี้
อืม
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 อันนี้รูปนี้มาใหม่
อืม แล้วทีนี้มันจะมีมาใหม่คือบางทีไอ้
มาใหม่คือ
ที่กู้มาเนี่ยก็คือทั้งหมดเนี่ย
ข่าว ตอนที่เขาเปิดอยู่มันก็จะมา
อันนี้อันนี้มาใหม่
อันนี้อันนี้เป็นรูปของแตงโมซึ่ง
นี่มาใหม่
ไม่มีอยู่ใน iPhone
อันนี้ของวันนั้นเลยเหรอ
เครื่องตอนที่ส่งตำรวจ
อันนี้ของที่แตงโมขึ้นเรือเนี่ย
นะ
อืม
ตอนเนี้ย
เป็นรูปสุดท้าย
เราถึงไม่อยากให้ไป อันนี้รูปสุดท้ายเป็นรูปแฟนแตงโม
ของเฟิร์ส
ที่ที่อยู่ในนี้ที่ก่อนจะไปนะโดยที่ผมมีพยานยืนยัน คือ คือพี่ปุ๊ พี่ปุ๊เป็นเพื่อนของแม่ที่ตอนนั้นเขาอยู่รู้เห็นพี่ปุ๊ใช่ไหมพี่ปุ๊ที่เป็นเพื่อนชายของแม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่บริการผมยาวนะไม่ใช่นะ พี่ปุ๊แกอยู่ในศีลในธรรมแกเป็นคนดีพี่ปุ๊ เขาจะ วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ย คือโทรศัพท์เนี่ย เออเราไม่รู้ว่าอยู่ไหนอยู่อะไรยังไง แต่วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยมีการแม่ก็คุยกับน้องที่ใส่น้ำแข็งเนี่ยเขาก็บอกว่าโทรศัพท์ทิ้งไว้ที่บ้านเนี่ยนะ แต่แต่พี่ปุ๊บอกผมไม่บอกว่า กล้าผ้านะแต่เขาบอกว่าในลิ้นชักอันนี้ผมก็ไม่รู้นะรายละเอียดปลีกย่อยประมาณว่าพอได้จากโทรศัพท์ไปแล้วน่ะ ตอนแรกไปเปิดเนี่ย เออ มันไม่มีแบต เขาก็ไป เสียบแบตชาร์จเปิด อันนี้ผมพูดถึงเหตุการณ์วันที่ยี่สิบเจ็ดนะสวัสดีครับอาจารย์ตีนอาจารย์เชิญก่อนเลย แล้ว พอเปิดมาเนี่ย มันเปิดหน้าจอไม่ได้เพราะว่ามันมี รหัส ทีนี้พี่พี่พี่ปุ๊เขาเลยนึกถึงรหัสเข้าบ้านรหัสเข้าบ้านคือ สาม สาม เอ็กซ์ สาม สาม อืม นะซึ่งรหัสเข้าบ้านเนี้ยรู้กันหลายคน รู้กันไม่ต่ำกว่าห้าหกคนทั้งเพื่อนทั้งแม่บ้านทั้งอะไรเนี่ยรู้กันหมดเลยเพราะฉะนั้นโทรศัพท์เครื่องนี้น่ะ คนรู้ รหัส หลายคน แล้วพอวันที่ ยี่สิบแปด คือตัวไอเนี้ยผมตัวเลขอะไรผมไม่ทราบผมฟังจากคำบอกบอกเล่ายี่สิบแปดก็เอาไปให้ตำรวจ แล้วก็อยู่หลังจากนั้นอีก เจ็ดสิบห้าวัน หลังจากนั้น คือก่อนไปเนี่ย เขาไม่เห็นรูปอะไรอย่างอื่นอะ เนาะรูปมันเหมือนกับถูกลบ พอหลังจากกลับมาเนี่ยผมก็ไม่ทราบว่ากลับมาเป็นยังไงนะเพราะว่าผมก็ไม่พี่ปุ๊กเขาก็ไม่ได้ ไม่ได้ดูหลังจากกลับมา แม่ก็ได้มือถือใช่ป่ะหลังจากนั้นก็อยู่กับแม่สักระยะหนึ่ง ก็ไปส่งที่ไปรษณีย์ลาดพร้าว วันที่ สิบเจ็ดพฤษภา ตอนเย็น ซึ่งดูจากลายเซ็นแล้วเนี่ยนะ ลายเซ็นภาษาไทยนะ น่าจะเป็นลายเซ็นคุณแม่ เพราะเทียบแล้ว แต่ภาษาอังกฤษ ที่เขียนกล่องดูแล้วไม่น่าจะใช่ แต่ แต่การส่งโทรศัพท์เนี่ย มันต้องมี ต้องใช้เลขบัตรต้องใช้บัตรประชาชนไปรูดส่ง นะแล้วก็ที่กล่องมันก็จะมี ดี เอ็น เอ ติดอยู่ ที่กล่อง นอกจาก ดี เอ็น เอ แม่แล้วเนี่ยมันจะต้อง ดี เอ็น เอ คนอื่นตอนนี้กล่องก็อยู่ที่ อเมริกาอยู่นะ แล้วหลังจากนั้น บังแจ็คเขาก็ไปกู้ ขั้นตอนเรื่องกู้เนี่ยเขาก็บอกน้องแล้วใช่ไหมที่เขา พูดในรายการอะไรสักอย่างหนึ่ง มีไทยรัฐด้วยมีอะไรด้วยเขาเขาก็มีการขั้นตอนกู้ต้องกู้หลายอย่างใช่ไหมเขาให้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 เพื่อนเขา อ่าที่อยู่เขาไปลินคอล์นพาร์คแล้วกู้กู้มันก็กู้หลายอย่างเลยมันต้องมีการทั้งกู้ Gmail กู้ Hotmail กู้ อะไรหลายอย่างอ่าจนกระทั่ง ได้ภาพมาแล้วก็มาเรื่อยๆทีนี้เนี่ย มันก็มีความซับซ้อนตรงที่ว่าโทรศัพท์ พอเราได้ไอ้ข่าวแล้วมันก็หัวใจสำคัญที่สุดคือข้อมูลใช่ไหมโทรศัพท์มันแค่เปลือกนอกแต่โทรศัพท์มันจะมีประโยชน์อย่างว่าอย่างเดียวที่ต่างกันคือว่าไปตรวจพวกคราบเลือดตรวจพวก ดี เอ็น เอ ตรวจพวกอะไรพวกนี้เพราะเราสงสัยว่าผ้าเนี่ยกระติกเนี่ยมันติดเลือดได้ยังไงมันมันจะต้องมี ของที่สัมผัสกับเลือดแตงโมแล้วมาโดน เนาะอ่า มันจะของนั้นจะเป็นสิ่งของนั้นเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่คาดหวังหรอกว่าจะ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 ได้เครื่องจริง ไม่ไม่ไม่คาดหวังแต่ว่าสิ่งเพราะว่าตอนผมมาผมก็เริ่มผมก็พูดแบบ คือถ้าได้จริงก็ดีในในด้านตรวจเลือดตรวจ ดี เอ็น เอ ตรวจอะไรแต่ถ้า แต่ถ้าได้เครื่องโคลนคราวนี้แหละ เราต้องมาดูว่า มันโคลนที่ไหนอ่ะเครื่องจริงยังมีประโยชน์อีกอย่างหนึ่ง คือถ้าเกิดรูปอะไรที่ยังไม่ทันได้เข้า iCloud แล้วลบไปเนี่ย ธรรมดาเรากู้ไม่ได้นะ แต่ถ้าใช้เครื่อง Cellebrite อันนี้จะกู้ได้ นะแล้วเครื่อง Cellebrite ก็อาจจะกู้ในซิมอะไรได้ด้วยแต่ที่ส่งไปหาบังแจ็คมันไม่มีซิม ไม่มีซิมของโทรศัพท์เครื่องนี้ มันมีแต่เครื่องแล้วแล้วบังแจ็คเขาก็ไม่รู้ว่า อีมี่ของเครื่องเป็นยังไง ไม่มีใครไม่มีใครรู้คนที่รู้ก็คือ ทางตำรวจ ทางอัยการทางอะไรที่อยู่ในสำนวนอะไรประมาณนั้น แล้วก็แต่ก็ไม่รู้บางที บางทีฝ่ายจำเลยบางทีเขาก็รู้เยอะนะเขาก็รู้เยอะอะไรเงี้ยบางทีเราก็ยังไม่ไม่รู้อะไรอย่างผลตรวจผ้าเราก็ไม่รู้อย่างเบอร์ โทรเข้าโทรออกของ เอ เอ เอส เขาก็รู้อ่าแต่บางทีเราก็ไม่รู้ แล้วทีนี้ อันนี้พักเรื่องโทรศัพท์ก่อน เราจะพูดถึงเรื่อง ของมือถือ ระหว่างที่ผมไปเป็นพยานของโจทก์ร่วมกับ คุณชวัฒน์ โลมกุลเป็นที่ปรึกษากฎหมายแล้วก็ได้ทำหนังสือไปที่ขออำนาจศาลไปที่ เอ เอส แล้วก็ยื่นอะไรไปแล้วตอนที่ไปติดต่อ เอ เอส เขาบอกว่าได้มีการขอเบอร์โทรเข้าโทรออก แต่ไม่ได้มีการขอ จี พี เอส ไม่ได้มีการขอ Cell Site Location Information ซึ่งซึ่งปกติถ้าเราไม่ไปขอ ไอ้ Cell Site Location Information ก็คือ จี พี เอส โทรศัพท์เนี่ยถ้าเกินสามเดือนไปแล้วมันก็จะ นั่นไม่ได้ละแต่เขาบอกว่านี่เป็นเบอร์แขวน ทีนี้เบอร์แขวนอาจจะ ไม่รู้ว่าเขาทางทาง เอ เอส เขาอาจจะเก็บก็ได้เก็บ เพราะว่าไหนเพราะว่าตอนที่ตำรวจ ไปขอมันอยู่ภายในสามเดือนไงพอถึงแม้ว่าจะขอแค่นี้ขอแค่โทรเข้าโทรออกแต่เขาอาจจะเก็บหมดเลยหมดได้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็หลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เป็น พยาน ไม่ได้อะไรละ ผมก็ไม่สามารถที่จะ ทราบต่อได้ ตอนในหนังสือที่ขอไปขอ อีมี่ ขอ เอ็ม ซี ของซิมขอ เอ่อ call detail record ขอ cell site location information ก็ขอเยอะอ่ะเขายังบอกเลยว่าขอเยอะแต่หลังจากนั้นมาผมก็ไม่รู้แล้วว่าเอกสารส่งไปที่กับศาลอะไรเปล่าไม่รู้เพราะเราไม่ได้มีส่วนในคดีละ ส่วนโทรศัพท์พอกลับมาเนี่ย พอก็มาก็พอรู้เฮ้ยถ้ามันอ่ะมันไอ้นั่นไม่ตรงละไอ้ ไอ้ อีมี่ไม่ตรงละเพราะถ้าเป็นของประเทศไทยเบอร์มันจะเป็นเบอร์เก้าห้าใช่ไหม แล้วก็เครื่องนี้มันก็แปลก มันเป็นเครื่องที่ มันเป็นเครื่องโคลนที่ ที่มันเป็นเบอร์มันไม่ใช่เบอร์ serial number มันไม่ใช่ของไทย เป็นเบอร์หิ้วเป็นเครื่องหิ้วมา
หมอครับมือถือเครื่องจริงของน้องแตงโมตอนนี้ครับสรุปแล้วอยู่ที่ไหนอะไรยังไง หมอพอจะมีข้อมูลในส่วนตรงนี้ไหมครับ
ไม่ทราบครับอยู่กับผู้ร้าย อยู่กับผู้ร้าย
อยู่กับผู้ร้ายหมายถึงยังไงฮะท่าน
เอ้า ก็ผู้ร้ายอะดิคนดีๆคนดีๆที่ไหนเขาจะ เขาจะเปลี่ยนเครื่องแล้วก็เอาเครื่องมาให้เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูไทม์ไลน์ไงว่า โคลนตอนไหน อาจจะโคลนแล้วโคลนอีกก็ได้ เช่น ในช่วงแรกมีการโคลนจาก original ไปเป็นเครื่องสมมติเครื่องเครื่องต้นฉบับเป็นเครื่อง A อาจจะมีเป็นเครื่อง B ก็ได้ แล้วช่วงระหว่างก่อนที่แม่จะส่ง ก็อาจจะมีเครื่อง C ก็ได้ มีคนวางงานให้บังแจ็คหรือบังแจ็คอาจจะนึกเพี้ยน อยากถูกด่า ขึ้นมาเล่นๆก็โคลนก็ได้ อันนี้เราก็ต้องมามองว่า ถ้ามีการโคลนแล้วใครได้ประโยชน์เหมือนกันเรื่องผ้า ถ้าทำแล้วใครได้ประโยชน์บังแจ็คทำเรื่องผ้าบังแจ็คได้อะไรบังแจ็คได้เงินป่ะบังแจ็คถูกด่าป่ะ ทำเพื่อ เราก็ต้องมามองว่าการทำลายหลักฐานเนี่ย การ discredit อ่ะใครได้ประโยชน์ อ่ะถ้าเรามามองแบบนี้นะมองแบบเราเป็นพระเอกคือตำรวจนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าตำรวจเป็นพระเอกหรือเปล่านะ เราก็มามองเพราะฉะนั้นน้องถามผม ก็ต้องรู้ว่าน้องถามว่าเครื่องอยู่ที่ไหน ก็ผมก็ต้องบอกว่าเครื่องอยู่กับผู้ร้าย แต่จะเป็นผู้ร้ายในส่วนไหนก็ต้องมาดูว่า มันมีการ อะไรอย่างเครื่องที่เอามาจากอเมริกาเนี่ย ถ้ามันโคลนตอน วันที่ยี่สิบห้าโอ้โหนี่จบเลยเรารู้เลยว่าผู้ร้ายเป็นใคร แต่ถ้ามันโคลน วันที่ท้ายๆแล้ว คือหลังจากที่กลับมาจากตำรวจแล้ว เราก็ไม่รู้ว่าไอ้นี่มันโคลนมาแล้วก่อนหน้านี้มันจะถูกโคลนมาอีกหรือเปล่า เพราะฉะนั้นมันต้องดูละเอียดมันต้องดูตั้งแต่ของตำรวจเลยว่าตอนส่งเข้าไปตำรวจตอนแรกอะ อีมี่อะไร ตอนที่แม่ไปรับเนี่ยอีมี่อะไร เออก็ต้องก็ต้องดูตั้งแต่ต้น ต้องไปต้องไปดูในบันทึกของตำรวจ แล้วก็แล้วแล้วแล้วก็ต้องดูเครื่องเซราไบต์มาขุดดูว่ามันมันโคลนข้อมูลตอนไหนโอเคแค่นี้นะพอดีท่านมาตามแล้ว ผมพูดเท่าที่เท่าที่เท่าที่พูดได้ เพราะว่าผมจริงๆคืออะไรเขารู้เยอะกว่าผมเยอะนะ